ก็สำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้คันสมมติว่าอยากไปเที่ยวงานอยู่เลิงนกทายโสธรนะครับกับขอประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนเธอท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับได้โอกาสกลับไปเที่ยวบ้านเพิ่นก็ดีนะครับเนาะเพิ่นได้งานประเภทนี้ง่ายครับนะครับคืองานประเภทนี้บุญคุณล้านสืบสานวิถีชนเผ่าครับจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลสวาทนะครับและกับพื้นที่ของอำเภอเลิงนกทาครับเพื่อเป็นการ แสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์เพิ่นนะครับและก็เป็นวิถีเกษตรอินทรีย์ตลอดถึงวัฒนธรรมผู้ไทยครับเพิ่นได้ชุมชนท่องเที่ยวโฮมสเตย์พร้อมครับเป็น ชุมชนโฮมสเตย์ของบ้านห้องแซงครับซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบนะครับของอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรด้วยนะครับ นอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่เป็น แหล่ง ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเป็นแหล่งน้ำครับก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนครับได้บรรยากาศสวยงามครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของ ชาวอำเภอเลิงนกทาตลอดจนอำเภอไกลเคียงนะครับเนาะส่วนท่องเที่ยวเลิงนกทาเนาะครับเนาะวันนี้เพิ่นได้มาเที่ยวบ้านเฮาครับเป็นกำลังใจครับขอเสียงปรบมือให้กับขบวนของผู้ไทยนะครับของบ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับวันนี้ คันว่าเป็นสาวผู้ไทยและคันยิ้มออกมาและซาบโลดนะครับเนาะรอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับของสาวผู้ไทย เพิ่นมากับดนตรีกลองยาวครับมื้อนี้
ขอต้อนรับพี่น้องผู้ไทยดำนะครับพี่น้องที่เคารพครับผู้ไทยดำหลายคนอาจจะมีท่านได้หูจักว่ามาตาซีเลอร์ ผู้ไทยดำในมาจะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีได้ประวัตินะครับตามประวัติความเป็นมาที่ได้ศึกษาที่จริงเพิ่นกับบรรพบุรุษกับอพยพมาพร้อมๆเดี๋ยวแต่ด้วยความที่ผู้ไทยดำชุดนี้นะครับไปฮอดสระบุรีและก็ลงฮอดราชบุรี ต่อนะพี่น้องเนาะต่อผู้ไทยดำครับฮอดสระบุรีแล้วก็ทะลุไปทางราชบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีจนฮอดเพชรบุรีพี่น้องครับแต่ด้วยความที่ผู้ไทยนะ อยู่ทะเลมีใด ความยานนะครับความยานและกับประสบการณ์ของคนผู้ไทยนี่จะอยู่แม่น้ำกวางมีใดนะครับก็คืออยู่เพชรบุรีมีใดก็เลยขยับขึ้นมาใหม่ถอยร่นขึ้นมาใหม่ขึ้นมาอยู่แถวราชบุรีแถวสุพรรณบุรีนะครับยานทะเลว่าง่ายๆผู้ไทยนี่จะมักจะอยู่แถวล่อผู้ล่อตีนผู้อยู่ที่ราบผู้จนทองว่าผู้ไทยแต่ด้วยบริบทของผู้ไทยดำชุดนี้ที่มาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยบริบทที่เป็นอยู่ภาคกลางเพราะฉะนั้นผู้ไทยดำชุดนี้ก็เลยพูดเป็นภาษาไทยกลาง แต่การแต่งกายบ่งบอกออกถึงความเป็นผู้ไทยและกระชาติพันธุ์เพิ่นกับเป็นผู้ไทยเต็มร้อยคือเดียวครับแต่ภาษาเว้านี่มีคือเฮาทิมภาษาเว้าแล้ว ครับผมอันนี้คือผู้ไทยดำพี่น้องที่เคารพครับ
ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากท่าน คุณพีพรไส้นะครับผู้รับผิดชอบงานนี้นะครับจากกองการศึกษาเทศบาลอำเภอกุดสิมนะครับ
อันนี้ไทยดำน้ำปนาทางเลยเลยเด้อเชียงคาน อันนี้เป็นตัวแทน ไต้ดำบ้านน้ำปนาเชียงคานจังหวัดเลย
ซึ่งการแสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ก็คือการแสดงจากกลุ่ม ชาวผู้ไทยนะครับจากทางผู้ไทยดำจากทางจังหวัดเลยเนาะครับเนาะนะครับ ทางจังหวัดเลยนะครับ ครับสุพรรณบุรี
จังหวัด อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
<laughs> และสำหรับขบวนนะครับกลองยาวที่เราได้รับชมในตอนนี้นะครับ ก็คือคณะกลองยาวเสงพินถิ่นผู้ไทยครับ เสงพินถิ่นผู้ไทยจากการสนับสนุนโดยเครือข่ายเยาวชนทีซีไทยแลนด์ครับ
ค่ะ
ก็ได้เยาวชนนะครับของชาวผู้ไทยเฮานะครับเป็นลูกหลานของเฮานี่แหละครับลูกหลานชาวผู้ไทยบ้านเฮานะครับ เป็นผู้สืบสานนะครับ เกี่ยวกับ วัฒนธรรมของการ ลิ้นกลองยาวนะครับเนาะ
จบไปแล้ว สงสัยละหนึ่งบทเพลงนะคะ เริ่มจากตั้งแต่ เริ่มต้นที่ขบวนออกมาจนฮอดตอนนี้นะคะ ขอบอกว่าจบหนึ่งบทเพลงนะคะ และที่ท่านได้ยินต่อจากนี้ไปจะเป็นบทเพลงที่สอง ของซิดไทยแลนด์นะคะ
เอาแล้ว
ขบวนที่ต่อจาก ซิงไทยแลนด์นะคะ ก็ละเป็นขบวนของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อำเภอเขาวงค่ะ โรงพยาบาลเขาวง และก็ นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการคมกฤษ วิเศษนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาวงค่ะ มื้อนี้เพิ่นมานำขบวนฟ้อนนำนะคะ และก็ท่านปัญญา พิมพ์แก้วค่ะ สาธารณสุขอำเภอเขาวง ท่านนครไทย จิตชื้น ผู้ซอยสาธารณสุขอำเภอเขาวง ท่านผู้อำนวยการรัชธร สุวรรณหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มื้อนี้นะคะ ได้นำเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข อำเภอเขาวง และก็โรงพยาบาลอำเภอเขาวง 40 ท่าน และก็นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มื้อนี้มาทั้งหมด 20 คนค่ะ มาโฮมในพิธีนะคะ ซื้อชุดการแสดงด้วยเอกลักษณ์ และก็อัตลักษณ์เนื้อขบวนนะคะ และประกอบโดยการสะท้อนอัตลักษณ์ผู้ไทยของป้ายในขบวน จำแนกแนวนี้ค่ะ อันแรกคือ ผืนผ้า ผืนแผ่นดินภูไทย
สำหรับ ป้ายผืนผ้าผืนแผ่นดินภูไทยนะครับ และทอผ้าทอใจทอแผ่นดินครับ แสดงให้เห็นฮอดภูมิปัญญาการทอผ้าของชาวผู้ไทยนะครับ ซึ่งเป็นทั้งงานหัตถศิลป์และก็กระบวนการหล่อหลอมจิตเจอนะครับ สะท้อนความอดทน ความประณีต และก็คุณค่าทางวัฒนธรรมที่ฝังฮากอยู่ในชีวิตประจำวันของชาวผู้ไทยเฮาครับ
ค่ะ ป้ายที่ 9 ว่า รากเหง้าแห่งชีวิตและลวดลายคือภาษาของบรรพชนค่ะ
สำหรับไปรากเหง้าแห่งชีวิตลวดลายคือภาษาของบรรพชนนะครับก็ได้ความหมายก็คือสะท้อนให้เห็นฮอดความผูกพันของชาวผู้ไทยกับบรรพบุรุษตลอดจนภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจะลุ้นสู้ลุ้นครับโดยลวดลายผ้าที่ทอไว้นั้นมีแม้นทว่าเป็นความงามทางศิลปะเนาะครับแต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ความเสือและก็วิถีชีวิตของชุมชนเขาผมครับ
ค่ะและก็อัตลักษณ์อันที่3ค่ะด้านความผูกพันกับแผ่นดินและวิถีชีวิตค่ะ เป็นพื้นผ้ากับแผ่นดิน
ที่ได้ข้อความเสริมโยงระหว่างผืนผ้ากับแผ่นดินครับแสดงให้เห็นฮอดความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ธรรมศาสตร์และกับถิ่นฐานแผ่นดินมีแม้นว่าเป็นเพลงมองอยู่อาศัยระยะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่แห่งชีวิตพื้นที่แห่งความศรัทธาและกับการดำรงอยู่ของชุมชนผู้ไทยเฮาครับอันนี้คือขบวนของ เจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลเขาวงตลอดจนสาธารณสุขอำเภอเขาวงและกับโรงพยาบาลและกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะและอันที่4ค่ะอัตลักษณ์ด้านศักดิ์ศรีและคุณค่าทางวัฒนธรรมค่ะข้อความก็คือสีตราแห่งอัตลักษณ์ค่ะก็คือสื่อถึงความภาคภูมิใจในความเป็นภูไทยแสดงให้เห็นว่าชุมชนให้คุณค่าและตระหนักถึงอัตลักษณ์ของตนเองในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรได้รับการเคารพและสืบสานค่ะ ต่อไปค่ะคุณพิธา
และสำหรับไป จากพื้นผ้าสู่แผ่นดินจากแผ่นดินสู่พื้นโลกนะครับก็แสดงให้ฮอดพลังอัตลักษณ์ผู้ไทยนะครับที่ไม่ได้หยุดอยู่เนอท้องถิ่นแต่ว่าสามารถต่อยอดสื่อสารและก็ก้าวสู่เวทีระดับชาติและก็นานาชาติโดยยังคงยึดมั่นในรากเหง้าเดิมอยู่ครับ
ค่ะและอัตลักษณ์ด้านการแสดงออกทางวัฒนธรรมนะคะเป็นการปรากฏของกระบวนฟ้อนรำสะท้อนอัตลักษณ์ด้านศิลปะการแสดงของชาวผู้ไทยเป็นการสื่อสารเรื่องเล่าความซื่อและความสามัคคีของชุมชนผ่านโถงท้าดนตรีและจังหวะการเคลื่อนไหวค่ะ
สำหรับมื้อนี้นั้นนะครับได้รับการอนุเคราะห์นะครับจากการนำของ โรงพยาบาลเขาวงอันที่เซอร์เวนตา นำขบวนฟ้อนล่ำนั่นคือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอเขาวงครับท่านนายแพทย์คมกฤษครับ
ท่านนายแพทย์คมกิจ วิเศษนะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านนายแพทย์คมกฤษวิเศษนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาวงวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับเป็นผู้นำขบวนฟ้อนนะครับ แสดงถึงอัตลักษณ์นะครับของการแสดงออกทางวัฒนธรรมนะครับเพื่อเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์ด้านศิลปะการแสดงของชาวภูไทยซึ่งเป็นการสื่อสารเรื่องราวความเชื่อและความสามัคคีของชุมชนผ่านท่วงท่าดนตรีและจังหวะการเคลื่อนไหวครับ การแต่งกายเป็นวันนี้มาในชุดของภูไทยกุศศิครับ
ค่ะ
ภูไทย
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับอำเภอเขาวงครับงานผู้ไทยนานาชาติครับพี่น้องครับผม
ซับ นะคะ สาวงามซับเพิงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เพื่อมีเคยเห็นสาวผู้ไทยซับเพิงเพิ่มมาเบิ่งอยู่งานผู้ไทยนานาชาตินะครับเด้อ มื้อนี้นะผู้ไทยซับเพิงซับเพิง
โอ้ เรื่องดีเฮ้ย มึนบ่ มึนบ่ บ่เฮามึนนำเขาบ่
สำหรับท่วงท่าการฟ้อนรำที่ท่านผู้ชมได้ชมในขณะนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็น ท่าฟ้อนรำแบบสาวผู้ไทยนะครับ ซึ่งการฟ้อนผู้ไทยนั้นนะครับ ซึ่งการฟ้อนผู้ไทยเขาวงนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นต้นแบบหรือว่าเป็นแม่แบบมาตรฐานของการฟ้อนรำผู้ไทยนะครับ
ค่ะ ออกแบบนะคะโรงท้าลำนี้ จากท่านผอโรงพยาบาลนะท่านแพทย์คมกิจนะคะพร้อมกับทีมงานสาวพยาบาล
ครับ
นะสาวๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ซิเลอร์มาลมเดชยูนีสาวผู้ไทยซับการแต่งกายนะการฟ้อนรำอ่อนช้อยนะคะงดงามลีลาโท้งท้า นะ แสดงออกถึงวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยอย่างแท้จริงค่ะ
นอกจากได้สาวผู้ไทยแล้วก็ยังได้บ่าวผู้ไทยนะครับมื้อนี้บ่าวผู้ไทยเฮาก็แต่งตัวมากมื้อนี้
ค่ะห้อง ชุดนี้นะคะเป็นชุดของ นักเรียนนักศึกษานะคะจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ งานผู้ไทยนานาชาติเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับขบวนของโรงพยาบาลเขาวงครับ โดยกำนำของท่านนายแพทย์คมกิจวิเศษครับผู้อำนวยการ โรงพยาบาลอำเภอเขาวงนะครับ ตลอดจน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาวงครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ และสำหรับขบวนต่อไปนะครับ ที่กำลังจะผ่านบริเวณหน้า ท่านผู้ชมในขณะนี้นะครับ ก็คือขบวนจากสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางด้านของ วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านได้ให้เกียรตินะครับ นำพาคณะ ประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือจาก 20 จังหวัดนะครับ มาร่วมชมนะครับในงานวันนี้ด้วยนะครับ ปีนี้ถือว่าการจัดงานผู้ไทยนานาชาติของเรานั้นยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ นอกจากจะเป็นที่รู้จักในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงแล้ว ตอนนี้เรายังเป็นที่รู้จักนะครับใน หลายๆ จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ตะวันตกนะครับ ภาคใต้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ทางด้าน สภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านได้นำพาคณะกรรมการ นะครับ มา ร่วมชมงานนะครับ นอกจากจะรับชมผ่าน การถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ท่านสามารถรับชมได้นะครับ มีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกเลยครับวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ขบวนแห่นะครับ จากสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ โดยการนำของท่านอำนวย จั่นเงินครับ ประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ท่านได้นำพาคณะนะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมาร่วมนะครับใน พิธีเปิดนะครับงานผู้ไทยนานาชาตินะครับ รวม 20 จังหวัดด้วยกันนะครับและขอเสียง ปรบมือต้อนรับนะครับท่านอำนวยจัดเงินและคณะนะครับตลอดจนท่านดร.สมยงแก้วสุพรรณนะครับประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในขบวนแห่และจะร่วมชมในพิธีเปิดงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับ